ไฟถนนโซล่าเซลล์ขนาด 200 วัตต์นะครับลูกค้าครับตัวนี้เป็นไฟถนนโซล่าเซลล์ขนาด 200 วัตต์ขนาดใหญ่ครับลูกค้าครับตัวนี้มาพร้อมกับหลอด LED 4 ช่องใหญ่ครับลูกค้าให้ดูนะฮะใน 1 ช่องครับลูกค้าจะมีเม็ด LED เม็ดเล็กๆนะฮะสูงถึง 64 ดวงครับลูกค้าครับรวมกัน 4 ช่องนี้มีเม็ด LED สูงถึง 256 ดวงครับลูกค้าโอ้โหให้ความสว่างครับลูกค้าครับและยังมาพร้อมกับลูกค้าให้ดูนะฮะนี่คือแผงโซลาร์เซลล์แท้นะครับจากโรงงานนะลูกค้าครับตัวนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ polycrystalline นะฮะเก็บพลังงานได้สูงสุดถึง 12 ชั่วโมงเต็มนะครับลูกค้าไฟตัวใหญ่ตัวนี้ลูกค้าครับผมบอกเลยว่าสว่างทั้งคืนแน่นอนครับลูกค้าครับมาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะครับลูกค้าครับเห็นไหมฮะตรงนี้นะครับ กลางคืนติดเองกลางวันตอนเช้านะครับดับเองและเก็บพลังงานเข้าแผงหลังครับลูกค้าตัวนี้เป็นระบบเซ็นเซอร์ใช้งานง่ายมากครับมาพร้อมกับลูกค้าครับรีโมทคอนโทรลนะฮะลูกค้าสามารถกดรีโมทได้เลยครับใช้รีโมทคอนโทรลก็ได้ครับลูกค้าและมีอุปกรณ์ในการติดตั้งครบนะครับลูกค้าครับให้ดูนะฮะมีนะครับขายึดนะลูกค้าขายึดนะครับแล้วก็จะมีไฟโซลาร์เซลล์ตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับเวลาประกอบออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับลูกค้าครับตัวใหญ่มากลูกค้าเปรียบเทียบกับตัวผมนะฮะตัวนี้ใหญ่มากครับผมจะให้ดูความสว่างครับลูกค้าครับดูนะฮะโอ้โหลูกค้าดูนะฮะนี่คือความสว่างของไฟขนาด 200 วัตต์ตัวใหญ่ลูกค้าครับสว่างแบบนี้ทั้งคืนครับลูกค้าครับใครได้ไปค่าไฟ0 บาทคุ้มค่ามากๆครับลูกค้าครับวันนี้ผมมาทำโปรพิเศษสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้ห้ามพลาดนะฮะปกติแล้วหน้าร้านเรานะฮะขาย 1 ตัวราคา 2,990 บาทแต่ใครดูคลิปนี้เอาราคาพิเศษที่สุดครับลูกค้าครับซื้อ 1 ตัวจ่ายเงินเพียง 990 บาทครับลูกค้าครับไม่ถึงพันนะฮะ990 บาทนะครับมีค่าส่งปลายทาง 80 บาทนะครับลูกค้าครับแต่ใครซื้อ 2 ตัวนะครับซื้อ 2 ตัวจ่ายเงินเพียง 1,900 บาทแถมจัดส่งฟรีให้ลูกค้าทั่วประเทศไทยครับใครอยากได้ 1 ตัว 2 ตัวพิมพ์ใต้โพสต์มาเลยครับว่า 1 ตัว 990 2 ตัว 1,900 บาทหรือทักแชทฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาได้เลยครับสินค้ารอบนี้มีจำกัดนะครับลูกค้าครับใครอยากได้ต้องรีบพิมพ์นะฮะ990 990 นะครับรับประกันสินค้า 1 ปีนะครับใครอยากได้พิมพ์มาเลยครับ990 990 ขอบคุณครับ